อืมข้อนี้จั่งใดน้อ ฮึข่าวด่วนหยังอีกน้อ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านขอแจ้งข่าวด่วนขณะนี้ครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณเขตชายแดนแถวจังหวัดสระแก้ว มีการโจมตีจากผู้ก่อการร้ายทำให้ชาวบ้านต้องอพยพหลบหนีออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย สถานการณ์ยังคงถูกติดตามอย่างใกล้ชิดและจะมีการรายงานความคืบหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ
โอ้ยประเทศเราวุ่นวายอีกแล้วน้อ คืออิโตน คนไทยนำกันแท้
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
คุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะคะ เพื่อนย้ายมาจากจังหวัดชายแดนแถวสระแก้วนะคะ พอดีมีผู้ก่อการร้ายโจมตี น้องก็เลยต้องได้ย้ายมาที่จังหวัดสกลของเราค่ะ ทีนี้หนูแนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนนนท์ สิริสมครับ ชื่อเล่นชื่อติวเตอร์ครับ
อ่ะฝากเพื่อนๆดูแลเพื่อนด้วยนะคะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ฮะ ติวเตอร์หมู่ใหม่เราไปไสล่ะบัดนี้
ไม่เห็นเด้อ
บ่เห็น
เด้อ
อ้าวว่าจะชวนเพิ่นมากินข้าวนำกัน เพิ่นผัดเหี่ยไปไสล่ะบัดนี้
บ่รู้เด้อ
อู้มาอยู่หม้องนี้นี่เอง เราหาบักโดน เราขอนั่งนำได้บ่
ได้สิ
เตอร์คือมานั่งกินข้าวผู้เดียว
เราอาย บ้านเราแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
บ่เป็นหยัง ไปกินไปนั่งกินข้าวนำเราก็ได้ อาหารอีสานเรานี่มีแต่แนวแซ่บแซ่บเด้อ
ขอบคุณมากเลยนะ เออ เธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อขนุน เราลืมบอก เราเป็นหัวหน้าห้องเด้อ มื้ออื่นโตว่างอยู่บ่ เราสิชวนไปเล่นเรือนเราแล้วเราสิเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บแซ่บสู่กิน
ไปสิ
มื้ออื่นเจอกันเด้อ
ได้เลยพรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม
ถนนภาคอีสานเนี่ย บรรยากาศสวยมากเลยนะ
ภาคอีสานเรานี่ บรรยากาศก็ดี วิวก็งาม เออ จอดจอดจอด เห็นอยู่บ่พระน่ะ ไปอยู่บ่เราสิพาไปไหว้พระอยู่ถ้ำพระทอง
ไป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 
ไปไปไป ไปไปไปทางพี่ ว สวยจังเลย เตอร์ นี่ละ พระศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเฮา ไผมาขอพรหยังก็สิได้ตามปรารถนาเบิด
ขอให้บ้านเมืองผมปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ
ฮึ เสียงท้องผู้ใดล่ะ
เสียงท้องเราเอง เราเริ่มจะหิวแล้วล่ะ
เอ๊ะว่าแต่สิเฮ็ดเมนูหยังสู่นายเตอร์กินนี่นา อ๋อคิดออกแล้ว ป่ะป่ะ เฮาสิพาไปเอาหน่อไม้อยู่หลังเรือนเฮาไปแกงสู่กิน ป่ะป่ะ นี่ละหน่อไม้เรือนเฮา หันเด้หันนออยู่หัน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเอา อืม เจอแล้ว อืมหัวใจสำคัญของอีสานบ้านเฮาคือปลาร้านี่ล่ะ ว้าว หอมเป็นตาแซ่บอีหลีแกงหน่อไม้นี่ เอานี่เตอร์ซ่อน
วันนี้ต้องขอบคุณขนุนมากเลยนะ แกงหน่อไม้อร่อยมาก เรามีความสุขมาก ๆ เลย
เฮาเห็นโตมีความสุขเฮาก็มีความสุขแล้วล่ะ